เชิดหน้าหน่อยนึง ซ้ายมองเข้ามาแล้วนิ่งๆปล่อยปากนิดนึง
โอ้โหขอโทษครับ
เชิดหน้าอีกนิดนึง
พี่ขอไมค์หน่อยดิ
ตาโตหน่อยค่ะ
ขอไมค์ให้เนส ไมค์
แป้งพี่ขอข้างหน้าแป้ง
ใจเย็นก่อน แป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาไมค์เพชรให้เดี๋ยวเอาไมค์ให้ไป
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พี่ตู่เร็วพี่ตู่
มิวเดี๋ยวมานี่นะมิว
พี่ตู่ให้เน็ตเลย
มานี่เลยนะ
แป๊บนึงนะจาแป๊บนึงนะเอาไมค์เน็ตถือไมค์แล้วลูก
มีไมค์ด้วยไมค์
รู้ด้วยรู้
เป็นอันนี้ เดี๋ยวเอาพระเอกนางเอกมานี่นะ
ได้
พร้อมครับดีฮะลูกพร้อมมองกล้อง
นี่ไงมาอยู่บนหินดิ
กางขามาที หนึ่งสอง ตาโตนิดนึงเหมือนร้องเพลงท่อนใดท่อนหนึ่งที่น่ารัก
มีเสียงด้วย
ดีแล้วอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละดีตาโตๆด้วยอ่ะฮะอ่ะฮะ ไป อีกทีนะหลานเอ็นหลังไปนิดนึงแล้วเชิดได้นิดนึง สวยงามหนึ่งสอง บิดตัวมานิดเดียวบิดตัวไอ้
เสียงหน่อยไหมขอเสียง
โอเคขอบคุณครับ
ตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะเอาตอนเหมือน
เมล แล้วอย่ามากันนะตรงนั้นนะนักข่าวอ่ะ
พี่เนทขอกล้องนี้กล้อง
มิวมาหาอาหน่อย
เอาไมค์ลงเปลี่ยน
เสียงรวยชัตเตอร์ครับ
แต่เนท ขอบคุณครับเนท
ให้เอกว่างแล้วมาหาอาหน่อย
ขอบคุณครับเนท
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่แอมอยู่ไหนแล้ว
แอมอยู่นี่
มิวนี่มิว โต๊ะ
พี่แอมไปไหนคะต่อ
เดี๋ยวลูกพี่อา
นี่ไมเนสใช่นี่ไมเนสค่ะ
จริงเหรอ เนสขอหน่อย
นี่เต่านี้มาแล้วค่ะอยู่นี้ค่ะเต่านี้เอาไปเลยลูก
โอ้แม่หก
นะ
ได้แต่อย่างเงี้ยพี่แอน
ขอโทษนะคะขอทางถ่ายเต่าหน่อยค่ะ
Morning
ลูกครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่งเหรอเออเหมือนอยู่นะ
อันนั้นจะกินไม้
แต่พี่ราบสูง
อ้าปากหนึ่งก็หมดแล้ว
เอาดิเอาดิ
คิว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 เนสคิวเนสคิวเนส
ส่องกระจกหน่อยได้ไหมล่ะ
ทำไมอ่ะเอาดิอ่ะ
คิวไปอยู่ทางนี้ มุมนี้ทางนี้
ทำไมวะ
ต้องหนู
หนูลูกหนูลูกหนูลูกขอลูกกูหน่อย
นี่ใครเดียวกัน
นะหนึ่งสอง นะ ไป
ไม่ไมคิว
ไมเนส
ไมคิว
เอา ไอ้บูบุญวันฟิตติ้งมา
เออวัน fitting ก็เดี๋ยว
สรุปว่าอันเดียวกัน
สรุปอันเดียวกัน
โอ้ยถ้าจะร้อนอย่างนี้นะ
เป็นไรครับ
มีกินข้าวแล้ว
ไม่มีคู่
ไม่ถูกกัน
ดีดี
ชีวิตโอชีวิตจริงหนักกว่าเดิมหนักกว่าในหนัง
ลิปติดฟันตลอดเวลา
ไม่มี นิสัยมากที่ไม่มีฟันไม่มีติดฟัน
ไม่มีฟันเลย ไม่มีฟันเอยังไง
ทำอะไรพี่
ร้อนมากอ่ะ
ต้องเปลี่ยนเลน
โคตรร้อน
ชุดวันนี้พร้อมลงจะว่ายน้ำแล้วนะ เด็กเงือก
ทำหน้าอินบุก ร้ายร้ายร้าย อันนั้นไม่ใช่ละ
จะเยี่ยมไหม
อันนี้จะเพี้ยนไม้ใส่
ไป
ใจเย็นใจเย็น
ไปหาสื่อคนอื่นว่าไปไปเดินมามาดี
อันนี้ไหมพี่
ไปไหน